ทางด้านของคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังค่ะเมื่อวานนี้ก็ลุกขึ้นชี้แจงเหมือนกันนะคะในประเด็นหนองวัวซอโมเดลนะคะก็คือฝ่ายค้านเนี่ยเขาบอกว่าเอ๊ะโครงการนี้นะ
ค่ะ เป็นยังไง
มันเหมือนกับนโยบายรัฐบาลชุดก่อนที่มันถูกวางไว้และเอามาปัดฝุ่นทำใหม่แค่แบบว่าเปลี่ยนชื่อหรือเปล่านะคะเรื่องนี้นะคะทางด้านของคุณจุลพันธ์ก็ลุกขึ้นชี้แจงประเด็นนี้นะคะบอกว่ายืนยันว่าโครงการเนี่ยมีลักษณะคล้ายคลึงกันค่ะที่กระทรวงกลาโหมได้รับมอบพื้นที่คืนให้กับรัฐเพื่อไปจัดสรรให้กับประชาชนนะคะซึ่งเป็นเวลานานมากที่ไม่มีโครงการในลักษณะดำเนินการแบบนี้นะคะจนทำให้มีที่ดินและมีสิทธิในการที่จะไปใช้ประโยชน์ไปถึงมือประชาชน
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนจะไปซ้ำกับรัฐบาลชุดที่แล้วหรือไม่นั้นรัฐบาลชุดนี้ไม่ได้ใส่ใจประเด็นนี้นะแต่เราจะไปเน้นเรื่องของประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับประชาชนมากกว่าค่ะและโครงการหนองวัวซอโมเดลนะคะสามารถทำได้สำเร็จแล้วตอนนี้
ค่ะ
10,000 ไร่ประชาชนได้รับประโยชน์เป็นจำนวนมากค่ะ
ค่ะ
ขณะที่โครงการต่อไปก็เริ่มทำไปแล้วด้วยนะคะในที่จังหวัดกาญจนบุรีสมุทรปราการและจะมีต่อที่จังหวัดนครพนมรวมไปถึงอีกหลายจังหวัดค่ะซึ่งกระบวนการที่รัฐทำหลังจากที่กองทัพได้มีการส่งมอบคืนพื้นที่นะคะก็เดี๋ยวจะมีการไปพูดคุยกับประชาชนซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความขัดแย้งกันระหว่างประชาชนกับรัฐในเรื่องที่ดินเรื่องของการบุกรุกนะคะแล้วก็เรื่องของการพิสูจน์สิทธิ์กันต่อไปตามกฎหมายนะคะแต่กรณีประชาชนได้รับสิทธิ์เข้าไปใช้พื้นที่หนองวัวซอโมเดลเนี่ยแล้วไม่ได้เป็นการตัดสิทธิ์ในการพิสูจน์สิทธิ์นะคะก็ยังสามารถที่จะดำเนินการใช้กระบวนการทางกฎหมายพิสูจน์ได้นะท่านก็ลุกขึ้นบอกว่า
ค่ะ อืม
คือจะซ้ำไม่ซ้ำไม่ใส่ใจหรอกแต่ว่าดูว่าประชาชนได้ประโยชน์หรือเปล่า
ค่ะ คือดูประเด็นสำคัญก็คือพี่น้องประชาชนได้รับผลประโยชน์สูงสุดนะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่รัฐบาลควรทำนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ